ไม่ว่าชาติหน้าชาตินี้ มันก็ ไม่มีชาติไหน ไอ้เจ้าเล่ห์ เทวฤทธิ์ มึงอย่า ได้คิด ต่อรอง
ไม่จะเลยเอาน้องมึงมาเป็นเมียได้เหรอ
โอ้ยเห็นไหมมึงเห็นไหมว่ามันเอาน้องกูไป
มันมันเย้ยมันเย้ย
ไอ้เจ้าเล่ห์ เทวฤทธิ์ มึงอย่า ได้คิด ต่อรอง อีกันยรัตน์ มันไม่ใช่น้อง มาต่อรอง ไม่ได้ ขอเป็นยมทูต ฉุดชีวิต ไอ้เทวฤทธิ์มึงตาย ทหารฆ่ามัน
การองกษัตริย์
การเจรจาสงบศึกครั้งนี้
ฝ่าพระบาทอยู่ที่ฉันพระเจ้าค่ะก็หม่อมฉันจะป้องกันฝ่า
ไม่เป็นผล
ฆ่ามันทุกคน
พระบาทไว้ให้
สู้มัน
อ้าวเฮ้
ฝ่าพระบาท
กษัตริย์ฟาลัน หมายที่จะเอาชีวิต
ยังไม่มีบทยังไม่มีบท
องค์กษัตริย์เทวฤทธิ์แห่งเทพนคร
โอ้ย
ดีมากพวกมึงฆ่า
จัดการเลยพี่ครับ
เอาไอ้พวกเฮียไม่ช่วยกูเลย
ใครจะฆ่ากูละมาเนี่ยมาเนี่ยฆ่ากูมาดูมวยดูก่อนเดี๋ยวมันฆ่ากู
อ้าวเฮ้
เฮ้ย จับตัวสิวะ
พะยะค่ะ
โธ่ไอ้ชิบหาย
สู้กับคนอื่นสู้ได้แต่สู้กับพ่อฉลองไม่กล้าสู้
ทูลกระหม่อม พระเชษฐา ทูลกระหม่อมเทวฤทธิ์
บัดนี้กองทัพของกษัตริย์ฟาลัน พบน้องสาวกันยารัตน์
กันยารัตน์
พระเชษฐา หยุดเถิดเพคะ สงครามครานี้ หม่อมฉันขอ ขอให้พระเจ้าพี่หยุดซะ แล้วกลับแผ่นดินไป คิดซะว่า เห็นแก่หม่อมฉัน เอาหรือเปล่า
ไข่แม่
ขอบพระคุณ
เห็นแก่หม่อมฉันกัญญารัตน์ หากมาดแม้ไม่เห็นแก่น้อง ก็อยากให้พระเชษฐาเห็นแก่หลาน
และพระองค์ลองคิดดูว่าเมืองเวียงแก้วองค์หญิงธัญรัตน์เห็นบ้างหรือเปล่า
มึงอะตัวยุแย่
พระเชษฐา
เขาพี่น้องกันเออให้ให้เขาคุยกัน
ฟังพี่ กัญญารัตน์ พี่มีเจ้าเป็นน้องสาวเพียงคนเดียว หวังเหลือเกิน เราพี่น้องต้องรักกัน ไม่เห็นผู้ใดดีกว่า แต่นี่เจ้า เอาใจออกห่าง ไปเข้าข้าง เทวฤทธิ์ หมายความว่าอย่างไรกัน
โทษครานี้ หม่อมฉันยอมรับผิด แต่ตอนนี้มันแก้ไขอะไรไม่ได้ที่สำคัญแล้ว ราชโอรสทั้งสองพระองค์ก็มีแล้วด้วยสายเลือดของพระเจ้าพี่เทวฤทธิ์อยู่ครึ่งหนึ่ง พระเจ้าพี่ถอยทัพกลับไปเถอะ
ไม่ใช่ ไอเด็กสองคนนี้ไม่มีสายเลือดของข้า กัญญารัตน์ พี่จะให้โอกาสเจ้า ดาบเล่มนี้ จงนำมันไป ตัดหัวเทวฤทธิ์หัวของเจ้ามา แล้วพี่จะให้อภัยด้วยเจ้า กับเมืองเวียงแก้วของเรา
ใช่ใช่
ไม่เพคะ หม่อมฉันจะทำอย่างนั้นได้ยังไง ในเมื่อพระเจ้าพี่เทวฤทธิ์คือพระสวามีของน้อง
มึงเห็นหัวดีกว่าพี่อย่างนั้นเหรอ
พระเชษฐาเมตตาหม่อมฉันด้วย คราวนี้หม่อมฉันทำไม่ได้จริงๆเห็นแก่หม่อมฉัน เห็นแก่ร้าน กลับแผ่นดินไปเถอะยุติสงครามนะเพคะ
กูคิดไม่มีผิด
หม่อมฉันทำไม่ได้
ในที่สุด น้องสาวพี่คนเดียวของกู ก็เอาใจเข้าข้างศัตรู เพราะฉะนั้น
พระองค์
กูกับมึงไม่ใช่พี่ใช่น้องอีกต่อไป ในเมื่อมึงเลือกข้างศัตรู
ดี
กูจะให้มึง ตายไปอยู่กับผัวมึงซะ
ไม่พระเชษฐา
อีกัญญารัตน์
ไม่
มึงตาย
อย่า พระเชษฐา
หนีไปก่อน
พระเชษฐา
องค์หญิงหนีไป
ไว้ชีวิตของฉันด้วย
หัวมึงมา
อย่านะ
หัวเราะเหี้ยอะไรล่ะ
ช่วยด้วย
ไม่มีความเมตตาสำหรับกษัตริย์ฟาลัน
หนีไปไหน
ใจร้าย
โอ้ เฮ้ กัญญารัตน์ พร้อมทั้งหลานชายทั้งสอง
นี่คิดหนีกูเลย เอาหัวมึงมา สายเลือดของไอ้เทวฤทธิ์ และอีกกัญญารัตน์มึงยังมีชีวิตอยู่เลยไอ้หอข้างแค่
ช้าก่อนไป ทรงได้โปรด องค์จักรพรรดิฟารัน
เหตุผลแล้วท่านจะครู
เกล้ากระหม่อมราชครูสิงหสุมีเหตุผล
เดี๋ยวเดี๋ยวพงษ์ ไอ้เจ้า
นี่มึงเป็นเหี้ยอะไร
ไอ้เจ๊พาย มีลูกหมาด้วยเหรอแต่เนี่ย
มึงเป็นอะไร
ตาอุ้ย ตาอุ้ยห่วงกินหัวหมู
อ๋อไม่มีเสียงเด็ก
เหนื่อยชิบหายเลยเนี่ย
ไหนลองร้องใหม่ดิ
เฮ้ย เฮ้ยเหนื่อย
ก็เสียงแห้งเสียงแห้ง
เสียงแห้งเสียงแห้ง
ร้องเด็กนี้เดี๋ยวกูตั้งคณะไปอยู่กับกูไปไหม
คณะอะไร
ไม่ไปอ่ะเอาตะเบิ้มไปนู่น
แต่โยม ยังไงถ้ามาด้วยกันนะแกจะเพิ่งหมดตัวนะ
ทำไมอ่ะ
ทำไม
ไอ้จิ๊บหายเดี๋ยวไม่มีเพื่อนแก่กู
ขอเดชะทรงได้โปรด
อยู่เป็นเพื่อนด้วย
เหตุผลราชครู
ราชธิดา
โอ้ยยุอีกแล้ว
แห่งเมืองเวียงแก้ว
ยุจัง
มาทอดกายทอดใจให้เมืองเทพนคร ไอเด็กคนนี้ มันเป็นสายเลือดแห่งเมืองเทพนครพระองค์จะฆ่าทำไมเมื่อพ่อมันยังไม่ตายเลี้ยงอุปโลกไว้เป็นลูกของพระองค์เมื่อมันโตแล้วใช้ไปฆ่าของมันและมันจะเจ็บใจยิ่งกว่าพระองค์อีก เราไม่ต้องทำอะไร
เหตุผลนั้นดีราชครู
<laughs>
สายเลือดศัตรู
หัวกูดีไหมมึงมองทำไม
กู กูจะเลี้ยงมันเอาไว้ เพื่อใช้เป็นอาวุธในภายภาคหน้า เอาให้ลูกกับพ่อมันฆ่ากัน
ใช่
สะใจกู เฮ้ย มึงสองตัว
ฮะ
ครับ
อะไรพี่คะ
เด็กคนนี้ต้องมีชื่อ
ไม่ฆ่าเหรอ
ไม่ฆ่า
เอาไม่ฆ่าแล้วผมสองคนจะไปยังไงกันล่ะ
มึงต้องไปเลี้ยง
เหรอ
หม่อมหมีเจ้าเอ๋ยตั้งชื่อ
ตั้งชื่อก่อนตั้งชื่อก่อน
จะขนานนามราชโอรส เสียอ้วน
ไอ้ชิบหายโดนติดติดคุกอยู่แล้วเนี่ย
ตาย
มึงนี่มัน มึงไร้สาระ
มึงอะไรของมึงนะ
เออ
เดี๋ยวผมด่าเอง
มึงด่าเลย
ตลกตลกตลอดเวลานี่เขาเห็นอัดอัดอัดซีดีอัดวีโอ้โหมึง
แล้วเขาอัดซีดีแล้วเขากำลังเป็นคดีความก็อยู่มึงเอามาเล่นเดี๋ยว
เออ
ไม่ได้
เออ
ทำเป็นเล่น
รู้เรื่องรู้ราวหาเลยเลย
ตบให้คนตาหลุดดีไหมเนี่ย
มึงจะเอาหาเลยหาหาเลยนักหนาแล้ว
ใช่
เออไอ้เมิร์ฟด่าไปด่าไป
เออ ก็เอาเบิ้มเขาก็บอกอยู่เฮ้ยช็อตแรกๆนี่ยังไม่ต้องหานู่นไปเล่นช็อตหลัง
สอน
ฮะ
จะเอาหาอย่างเดียวเลยโอ้โห
ไม่มีสาระไม่มีสาระอ๋อ
เออ มันต้องมีหลักการสาระบ้าง
อ๋อต้องมีต้องมีสาระพระเอกก็ต้องมาตรฐาน
เออ แล้วไปเอาชื่อเสียงเดี๋ยวเขากำลังเป็นคดีความอยู่ที่ก็โดนฟ้อง
ใช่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 
ก็
ร้อง
เออ
ฟ้าลั่นถ้ากูเล่นเขียวเสวยมันก็จะไปซ้ำเรื่องอื่น
เฮ้ย
ก็เรามันไม่เรามันไม่ศึกษาไง
เออใช่ใช่
ทำไง
ศึกษาดีเล่นลิเกศึกษามั่ง
เออ
จะทำไง
มีเหตุผล
จะทำยังไงดีวะเนี่ย
เอามาเอาเลยเอาเลย
ขอเดชะพระองค์ท่าน
ไอ้เมิร์ฟ
อืม
กระหม่อมฉันขอขนานนามเด็กคนนี้ชื่อว่า วาสิน
โอ้ไอ้เหี้ย
ไอ้
มึงนี่เหี้ยกว่าอีกมึงเหี้ยกว่าเสียอ้วนอีก
ไปอยู่รายการห้าสิบห้าสิบของมึงเถอะ มึงหนักกว่ากูอีกว่าสินเนี่ย
ไม่มีงานดูแต่ละครอย่างเดียวเลยกู
พวกมึงรู้
พะยะค่ะ
ว่าเด็กคนนี้เป็นสายเลือดศัตรู
พะยะค่ะ
กูจะแต่งตั้งให้เป็นราชโอรสของกู
พระเอก
ให้ขนานนามว่า ฟ้าน้อย นั่นเลย
พะยะค่ะ
ฟ้าน้อยนะเล่
นี่พะยะ
น้อยนาเลศ
พวกมึงเป็นพี่เลี้ยง
พะยะค่ะ
ราชครู
รับเด็กกล่าว
ฝึกซ้อมฝีมือเพลงดาบเพลงทวนให้กับมัน
พะยะค่ะ
อนาคตภายหน้า ไอ้ฟ้าน้อยนาเล่คนนี้แหละ จะฆ่าไอ้เทวฤทธิ์แทนกูมาเลย
เดี๋ยวผมส่งไปเรียนสำนักดาบกันแล้วกัน
วังได้มา เมื่อเลี้ยงโตแล้วอายุสิบห้าปี มึงจงเป็นราชคารูสอนเพลงดาบให้กับมัน
ราช
ราชครู
เออนั่นแหละ
คารูนี่ก็ไม่กลับบ้าน
แกนี่จับฉลากได้หรือเปล่า
ไปไม่มีเอาไปส่งเลี้ยง
ไปฝากสำนักดาบไว้ก่อน
และฉากนี้ครับพบบทบาทการแสดงของดาวยั่วฝ่ายหญิง น้ำเพชร ภักดี ฝากบทบาท ความสามารถ ของนางเอกนิสิตนักศึกษาครับน้องพึ่ง ยอดขวัญ
เจ้าราชนี นี่ต้องเป็นหนึ่งอยากจะให้ถึง วันแท้ เขาจะแต่งไม่แต่งก็แล้วแต่ ต้องเจอ ดีแน่ถ้าหลบหน้า เป็นห่วงนัก ขันมากพี่สาวพี่รอ เจ้าบ่าวจน เมื่อ หรือเขา ยึกยักไม่รัก
ขอบคุณพี่สาว
เธอ ปล่อยให้ พี่กาคอยท่า อย่ามาทำเล่นเห็นเป็นตลก รัชนีไม่ใช่กะโหลก กะลา
วันนี้ท่านสสฉลอง เรี่ยวแรงครับแสดงจนจบเรื่องนะครับ
ยิ่งพูดมันก็เจ็บใจจริงๆเลย ถ้ารู้ไหม ว่าทุกวันเนี้ย พี่รัชนีเนี่ยจะออกแตกตายอยู่แล้วมีคู่มั่นก็เหมือนไม่มีปล่อยให้พี่รอแล้วรอ เล่ารอไป รอมา
เหี่ยวหมดแล้ว
อะอะ อะไรเหี่ยวเพคะเจ้าพี่
หน้าหน้าเนี่ยจะเหี่ยวไปแล้วเนี่ย
เจ้าพี่เพคะ จริงอยู่ที่เราเป็นหญิงแต่การมั่นหมายเจ้าพี่น่ะรอมานานเกินไปแต่ก็ได้พูดแค่ว่ารอเจ้าพี่ถ้าหากไม่ทำอะไรสักอย่างจะไม่ได้อายเพียงแค่หม่อมฉันแต่เจ้าพี่จะอายประชานาราษฎรชื่อเสียงที่เสด็จพ่อและเสด็จแม่สร้างเอามาจะให้ผู้ชายคนนี้ที่เสด็จพี่ไม่เคยเห็นหน้ามาทำลายมันไปอย่างนั้นหรือเพคะ
ถ้าไม่ทำอะไรสักอย่าง เราต้องอายอย่างนั้นเหรอ
ก็ใช่สิเพคะเสด็จพี่
เน่ ถ้างั้นเราต้องทำอะไรสักอย่างจริงไหม
เสด็จพี่อยากจะทำอะไรเพคะ
ในเมื่อเขาไม่ยกขันหมากมาแต่งกับเราและเราจะรอช้าอยู่ทำไมไปรับรางวัลก่อนสิ
ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณพี่สาวนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณสำหรับ รางวัลน้ำใจ
เพราะฉะนั้นในเมื่อเขาไม่ยกขันหมากมาเราก็อย่าช้าเลยถึงแม้จะเป็นผู้หญิงพี่นี่แหละจะยกขันหมากไปแต่งงานเองเลย
เมื่อเขาตุกติกแบบนี้ขอให้เจ้าพี่ประสบความสำเร็จแต่ถ้าหากการแต่งงานไม่เกิดขึ้นมีใบบอกมาเถิดเพคะสงครามจะยกทัพไปเอง
และฉากนี้ขอพาท่าน พบบทบาทการแสดงของดาวร้าย น้องนายลูกชายพ่อเบิ้ม รับบทบาทเป็นราชบุตรอธิราช แห่งผืนแผ่นดินสีเทพ
องค์อธิราชชาติบุรุษ ยิ่งใหญ่ในยุทธภพ นิสัยบุ่มบามตามระบบ เรื่องการรบแคล่วคล่อง มานึกถึง คู่มั่น ที่รอวัน วิวา
แม่ศรีสุรางนางพญา ไม่เคยเห็นหน้านวลน้อง รู้เพียงประวัติ พอสังเขป เธออยู่เมืองเทพนคร สัดส่วนของหล่อนเป็นอย่างไร พี่หมายใจ จับจ้อง ทนรอไม่ไหว เพราะใจกระสัน อยากเห็นคู่มันคู่หมาย ก่อนเข้าหอ เรารอไม่ได้ เพราะว่าใจ เรียกร้อง เรากลัวว่าเธอ ปันใจ ไปให้ใครๆ
ขอบพระคุณครับ
ครอบครอง
ขอบพระคุณครับ เดี๋ยวพบบทบาทการแสดงของคณะท่านสสฉลองเรี่ยวแรงในช่วงหนึ่งนะครับมีบทบาทสำคัญอีกมากมาย
ข้าเอง ราชบุตรอธิราช พระบิดาของข้า ได้มั่นหมายข้ากับศรีสุรางแห่งแผ่นดินเทพนครเอาไว้ จนมาถึงทุกวันนี้ข้ายังไม่เคยเห็นหน้าข้าตามาก่อน แต่วันนี้ข้าทนรออีกไม่ได้ ข้าอธิราช จะไปดูตัวแม่ศรีสุรางด้วยตาของข้าเอง
เมิร์ฟ ทำไม
เวลาผ่านไปยี่สิบปี
ทำไมเรื่องนี้เราออกกันจังเลยเนี่ย ฮะ
ยี่สิบปีแล้ว
ยี่สิบปีแล้ว
ไวจัง
ไหวสิวะ
ไว
อ๋อ ในเรื่องมันไว
เร็ว
ลิเกต้องรบรัดพะยะค่ะ
รีบเล่นเถอะ
ทำไม
ทำไมอะ
พระเอกแจ็คนำไทยเดินเยี่ยวสี่รอบแล้ว จะไม่ได้ออก
ตื่นเต้นไงเรื่องใหม่ตื่นเต้นตื่นเต้น
เออ
ฟ้าน้อยนเรศลูกชายของข้า
ส่งไปเรียนสำนักดาบพะยะค่ะ
ดีมาก มันต้องได้อย่างนี้สิวะ
พะยะค่ะ
ภายภาคหน้า กูจะใช้ฟ้าน้อยนเรศลูกของกูไปฆ่าศัตรูของกูทุกคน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 
เยี่ยม
เยี่ยม <laughs> ไม่มีความสุข
เจอ
พระเจ้าลงเจ้าขาออกมารับหนีด้วยนี่เด็ดมาแล้วอยู่ข้างนอกเจ้าค่ะ ได้ยินหรือยังพระเจ้าหลงเจ้าค่ะ
เฮ้ย ไอ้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 มึงสอง
ขอเดชะพะยะค่ะ
มึงสองคนได้ยินไหมของกูไหม
มีละครสำเนียงลูกป่าโมกมาด้วยเหรอ
เฮ้ยไม่ใช่
เสียงใครมาเจียวเจ้า
มีคนมาใช่ป่าวะ
ออกไปดูพี่หมี
ถูกต้องพะยะ
หูไม่ดีมึงไปดูซิว่าใครมา
พระเจ้าลุงเจ้าขาออกมารับหนีด้วยนี่เด็ดมาแล้วอยู่ข้างนอกเจ้าค่ะได้ยินหรือยังละพระเจ้าลุงเจ้าค่ะ
ฮีโตฮีโตฮีโตโตฮีโตฮีโตฮีโตโตมึงทางฮีโตฮี
ว้าย อะไร
ใครนะมาเจียวจ้าวอะไรหน้าเมืองใคร
อะไร
ชื่ออะไร
รัชนี
อ๋อชื่อโสเพณี
รัชนี
รัชนี
ใช่
อยู่ที่ไหนเนี่ยอยู่ที่ไหน
อยู่ตรงโคมนู่นน่ะ
โคมตรงนี้เหรอ
เออ
เท่าไหร่อะเท่าไหร่
สามสิบ
เฮ้ยจะไปทำไมถูกจังสามสิบแม่ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูให้สองร้อยเลย
โอ้ยไม่เอาเยอะไปไม่ไหวหรอก
ทำไมอะ
ไม่เอาสามสิบถุงก็แย่แล้ว
เออน่านึกว่าให้ค่ากระทิงแดง
เดี๋ยว
ฮะ
ค่ากระทิงแดงอะไรมึง
เอาบอกมาจากโคมตรงนี้โคมอะไร
กูเดินมาจากโคมไฟทางโน้นน่ะ
อ๋อ แต่งตัวยังกับ
และสามสิบที่ว่าน่ะมึงคิดว่าอะไร
เดี๋ยว
ฮะ
อาอี เดี๋ยวโอ้โหไว้ผมยังกับแม่วินยูจันเจ้า
ทำไม
ย้อนยุคปะเนี่ยว่าย้อนยุคปะเนี่ย
มันเทรนกู
เดี๋ยว องค์หญิงรัชนีใช่ไหมพระคุมั่นใช่ไหม
แน่นอน
โอ้โหมาถูกที่แล้วอยู่ข้างในอยู่ข้างในนู่น
อยู่ข้างใน
เชิญเสด็จพะยะค่ะ
แต่พี่ฟ้าน้อยใช่ไหม
พะยะค่ะ ว่าไม่รอดแหละ
พระเจ้าหลุงเจ้าขาออกมารับหนีด้วยนี่เด็ดมาแล้วอยู่ข้างนอกเจ้าค่ะได้ยินหรือยังพระเจ้าหลงเจ้า
ดีมาก ดีมากเดี๋ยวเอาไปสองขั้น
ฮะ
กระหม่อมฉันเอง อยากให้พระองค์ท่านสบายใจในเรื่องการฝึกซ้อมฝึกปรือเพลงดาบของพระโอรส
ว้า ว เจ้าพี่
หรือ
อ่าครับโอ้โห
โอ้โหโอ้โหโอ้โหไอ้เบิ้ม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 โอ้โห
โอ้โห
ไอ้ชิบหายมึงแต่งงานแล้วนะเนี่ย
ไอทิศ
เจ้าพี่มึงไปตายอดตายอยากมาจากไหนเนี่ย
มึงแต่งงาน
ไปไป
ไปไหน
สามร้อย
ไปไหน
ไปเสียค่าโรงแรมกูก็ยอมไป
เดี๋ยว อะไร
เดี๋ยว ใครเนี่ยองค์หญิงทักใคร
เจ้าพี่ฟ้าน้อย เจ้าพี่ฟ้าน้อยแน่ๆเล
โอ้โหตามันเนอะตา
ย
เดี๋ยว
ตามันเนอะ
ฟ้าน้อยหรืออายุเหลือน้อย
หมอหมอยิ่งดูดวงอยู่
ว่าไง
ว่าพักหลังนี้จะมีคนเข้ามาพัวพันในชีวิต
คนอะไรนะ
คนชอบกินกาแฟเข้ามาพัวพันในชีวิต
อ๋อ เดี๋ยวไม่ไม่ใช่
อะไรเพคะเจ้าลุง นี่ใครอ่ะ
นี่ไม่ใช่ฟ้าน้อย
แล้วนี่ตัวอะไรอ่ะ
นี่
มหาดเล็กเทพที่
ทหารเหรอ
ทหาร
เย่
อ้าวโหอย่าแย้ง
แหม
ไม่ค่ะ
เมื่อกี้เมื่อกี้จะแดกกูอยู่แป๊บๆเนี่ย
เดี๋ยว
ถวายพระโคมเพคะพระเจ้าลุงพระเจ้าลุงหลานถามหน่อยเถอะทำไมล่ะตามั่นหมายก็ตั้งนานแล้วให้หลานรอแล้วรอเล่ารอแล้วรออีกหลานเนี่ยก็มีหัวใจทำไมฟ้าน้อยน่ะแรกเนี่ยไม่มาแต่งงานสักทีเอ๊ะหรือว่าต้องลุงจะเล่นอ่ะ
เมื่อสักครู่ คือ ไม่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 ใช่ไม่ใช่ ฟังลุง
เฮ้ยรีบเอาศพไปเผาเดี๋ยวกูเป็นเจ้าแทน
ไม่ไม่ตายไม่ไม่ตาย
สลบ
โอ้ยที่จะฆ่ากูอย่างเดียวแล้วมึง
จะครองเมืองจะครองเมือง
เฮ้ย
เอายังไงอะเขามาแต่งงานพระองค์
ใจเย็นเหลือช่องไฟให้ลุงพูดบ้าง
ก็มันมาโหอ่ะ
รัชนีใช่ไหมเนี่ย
แต่แหม
โอ้โหพวกมึงไม่รู้
ยังจะมีหน้ามาถาม
นี่คือราชธิดาแห่งเวียงฟ้า
ที่มันหมายตั้งแต่แบะแบะ
แม่บอก
บอยบอ
เหรอ
พระคู่มั่นของฟ้านเรศแล้วมาทำไมรีบมาทำไม
อ้าว ถามได้
เอา
ก็พระเจ้าหลงอ่ะให้หลานรอแล้วรอเล่าหลานรอนานไปแล้วเมื่อไหร่เสด็จพี่ฟ้าน้อยจะไปแต่งงานสักทีละไปคะ
อ๋อใจเย็นๆใจเย็นๆก่อนฟังลุงพูดก่อนฟ้าน้อยนเรศยังไม่กลับมาเลย
ยังไม่กลับมาเลย
ไปฝึกปือฝีมือเพลงดาบอยู่ที่สำนักดาบยังไม่กลับมาเลย
ยังไม่กลับมาอีกเหรอ
ยังไม่กลับมาเลย
แล้วกลับมาเมื่อไหร่อ่ะ
ไม่ยังไม่รู้เหมือนกันจ้ะ
โอ้ยไม่เอาหล่ะไม่อยากรอแล้วไปตามกลับมาแซ่ หนอ
จะต้องตามกลับมาเดี๋ยวนี้เลย
หลังจากมีผัวหลังจากมีผัว
องค์หญิง องค์หญิงหิวมาจากไหนเนี่ย
เออ
ฮะ
ก็รอนานแล้วว่ะ
คือ
ถ้าไม่ไหวถ้าไม่ไหวก็เอาเสด็จพ่อไปก่อน
คือ
แน่เลยไม่เอา
เอา หลานหลานใจเย็นๆนะฟังลุงพูดก่อนที่หลานยกยกกองขันหมากมานี่มาแต่งงานเหรอจ๊ะ
ก็จะมาแต่งงานสิ
โอ้โหชิบหายนี่ไวไฟเหลือเกิน
เอาไงพี่ยะค่ะ เอาเขามีแต่เจ้าบ่าวยกไปนี่ใจร้อนยกมาเองด้วย
เออ
เอาไงพระองค์
เอาไงพี่ยะค่ะ
เอาอย่างนี้
พี่ยะค่ะ
มึงไปตามฟ้าน้อยนเรศที่สำนักดาบให้รีบกลับมาถึงวันให้กลับวันถึงคืนให้กลับคืนบอกคนในเมืองหลวงเขาหิว
ไปหมด พี่ยะค่ะ
ไปไปไปไหนกันนะไปตามเด็กพี่เหรอ
ไปตามฟ้าน้อยนเรศให้
รอรอ
เร็วๆนะ
ใจเย็นๆนะจ๊ะเอาอย่างนี้ ไปพักกับลุงก่อนตำหนักของหนูอยู่ทางนู้นเดี๋ยวฟ้าน้อยนเรศกลับมาปุ๊บแต่งงานปั๊บเลย
เฮ้ค่ะ
เพคะ
เชิญเด็ด
เชิญเด็ดจัง โอ้ นี่กูคิดผิดหรือเปล่าวะเนี่ย เอ้าในเมื่อมันหมายกันแล้วอย่าให้เสียผู้ใหญ่ ฟ้าน้อยนเรศกลับมาก็แต่งงานกันเลย
ดาวตลกแจ็คกทม
ลิเกร้องไวเล่นไวคณะดวงเก้านี่นะครับคณะเดียว ดูทีเดียวกันรู้เรื่อง ผมไม่แจ็คกุ้มใจเหลือเกินพาน้องเวชชัยยันไปไว้สำนักพุทธไทยสวรรค์ สำนักดาบตั้งแต่เล็กป่านนี้คงจะโตเป็นหนุ่มหน้าดู เหนื่อยเหลือเกิน ไหนจะทำนาไหนจะเลี้ยงสัตว์สาริกาอีกคนหนึ่งน้องสาวก็ไม่ไหวเดี๋ยวจะไปรับน้องชายกลับบ้านถ้ามึงไม่กลับหัวมึงแตก